มื้อนี้นายช่างข้อย เบ้ย ตัวตึงข้อยบ่ขึ้นคานทองยามมื้อเช้า ปะ เราไปเบิ่งนาว่าซั้นเลาชวนข้อย ก็มาตั่ว เออ พู้นเก็บบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนามาให้เบิ่ง เลามาเบิ่งพู้นวัดวาวือวา กางแขนเบิ่งตั่วบัดนี้ เพิ่นสิสม เพิ่นสิถมที่ อ่า วิศวะใหญ่สิถมที่ นายช่างเลยมาเบิ่งให้ ที่ไผที่มันเขาว่า <laughs> มาก็บ่มาซื่อซื่อเดะพู้นน่ะ มันสิถมเนาะ เลาก็ไปงัดไม้ขึ้นมา เออ เลาเสียดาย อือ คันข้อยบ่งัดมันบ่งัดดอก อือ เลาก็ไปงัดแบกขึ้นมาไว้พู้นแหน่ทุกคนเอ๋ย กกยางเลา เลาปลูกไว้ เลาว่าเลาปลูก ข้อยบ่ได้ปลูกดอก แต่ข้อยเป็นคนรดน้ำ อือ คักเลยพู้นน่ะ ปลูกได้จักปีแล้วน้อ เออ ได้ ได้สี่ห้าปีแล้วล่ะ อู้ย ข้อยก็หัวแต่ออกมาเห็น พู้นน่ะ แห้งแล้งบ่ หน้าแล้งบัดทีนี้ เวิ้งว้าง แดดคักแดดแน่ เออ แดดบ่ปรานีไผอีหลีเด้อ เลาบ่ร้อน อือ กกไม้ข้อยหลายเลาว่า เออ ขึ้นลงขึ้นลงเป็นงานถนัดของเลา พู้นน่ะเก็บไม้ขึ้นจากสาน้อยหลุมขนมครกว่าซั้นเลาว่า ถึงกาลเวลาเลาสิถมตั่ว บัดทีนี้ เออ ให้วิศวะถม เออ ห่าเที่ยเขามาเฮ็ด อั่น เรือนอยู่นี่ ห่าเที่ยเขาบ่อยาก อั่น ไปอยู่ในเมืองหรือว่าไปอยู่นำเจ้า เว้าแล้วเลาก็ขึ้นซาเล้งต่อเดะบัดนี้ เออ ขึ้นไปหาลูกก่อนพู้นอยู่กระต๊อบน้อยกลางนาพู้นน่ะ อั่น เงาะป่ากับรจนาข้อย แอ้นไปแล้วรถคู่ชีพ ไป ไปเฒ่าไปขับดีดีเด้อ ข้อยสิถ่ายรูปรีวิวกกไม้ให้เขาเจ้าเบิ่งนำ โอ๊ย เออ งามคักงามแหน่ สะออนคักสะออนแหน่ เทิงขี่ไปเทิงสะออน กูเฮ็ดได้จั่งใดเลาว่า กูเฮ็ดได้จั่งใด แดดก็แดด ต้นก็น้อยน้อย น้ำก็อยู่ไกลไกล บาดทีนี้ใหญ่แล้ว นุชใหญ่แล้ว ปีหนึ่งอีหลีเดะ ข้อยจั่งได้ออกมานี่ ปีหนึ่งบักคักคักเลย เขาบ่ให้ข้อยออกมา เขาว่าข้อยเว้าดู๋ ฮอด ฮอด ฮอดมุมประตูทางนี้ เลาก็จอด เลาว่า โอ๊ย บ่ได้ดอก เจ้าไปซะ ข้อยสิกลับไปเฮ็ด อั่น สาน้อย อั่น เก็บไม้ขึ้นให้มันแล้วซะเถาะ เลาเป็นกังวล <laughs> ถ้าข้อยบ่เฮ็ดบ่มีผู้เฮ็ดดอก เอาแม่นของแท้แน่นอนเลยช่าง แต่เจ้าบ่เฮ็ดบ่มีผู้เฮ็ด เอาย่างไปก็เบิ่งกกไม้กกนี้ไป โอ๊ย กกนั้นไปก็ โอ๊ย เออ สะออนหลายลูบไปทุกต้นเอาโลดช่าง อือ เว้าแล้วข้อยก็ แหม ข้อยสิขับจั่งใดเทิงถือกล้อง ข้อยสิขับได้บ่ล่ะหือ แม่นข้อยบ่ขับบาดทีนี้ เออ พู้นน่ะ ซาเล้งจอดท่าข้อยเฮ็ดที่รี่อยู่ เอาขับก็ขับว่ะ ได้บ่ได้เราก็ไป ภาพข้อยกึกกึกกักกักก็อยากให้ทุกคน ข้อยอยาก อยากอ้าง เออ <laughs> อยากอ้าง อยากอ้างว่านี่เด้อนาข้อย เออ กกไม้นี่เด้อ แบบนี้เด้อ จั่งซี้เด้อ โดนโดนมาข้อยก็อยากให้คนเห็นนำ อย่าว่าข้อยเด้อทุกคนเอ๋ย เออ สั่วสิได้ปานนี้ข้อยก็ โอ้ย เมื่อยสุดสุดเลยล่ะ แดดแห้งจั่งซั้นล่ะ ข้อยมาปลูกนาข้อยเป็นเดิ่นเอิดเติดจั่งซั้นล่ะ แต่แต่อีตำกอพู้นน่ะ เห็นแล้ว เห็น เห็นเรือนเงาะป่ากับรจนาข้อยแล้ว วิศวะใหญ่ข้อย พู้ย ขับทีลี่ทีลี่ขึ้นไปตั่วบัดทีนี้ เป็นจั่งใดน้อ <laughs> คือมิดคือมิด